สวัสดีพี่น้องครับ ท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่าน ดูกันอีกคลิปหนึ่งครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว ทีมงานใครเอ่ยเราไปดูกัน อือหือบอดิน บอดินอันนั้นหุ่นใดขายไปแล้ววะ
มันใดก็ยังคือเก่า
โอ้ โอ้โอ้ย อ๋อ ถือว่าเป็น คลิปแรกครับ ที่ได้มาถ่ายทีมงานครับผม ปาเล่ครับปอประภา นี่ โอ้ยมาเยี่ยมชมป๋าเล่ครับวันนี้
ถ้าเฮาบ่ซอยกันก็อยู่บ่ได้
บ่ไปเอาไงติรถหกล้อนั่น
ขาดรถขาเงินอยู่
ถาเงินอยู่
ขาเงินน้องอยู่
รอเงินอยู่
ครับ
อืม
แจ้งเราไปรถ
เพิ่นโทรเพิ่นโทรมาถามอยู่เมื่อวานเนี่ย
ก
ก็เลยบ่มีเบอร์เจ้าบ่มีบ่มีเบอร์เสียผมก็เลย
ประมาณวันที่ยี่สิบ ประมาณวันที่ยี่สิบเนี่ยคือได้เรื่อง
นำเขามาเบิ่งอยู่ในบ่อเลยเนาะ <laughs> เออ
ครับโอ้ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
พอดีได้มาเห็น XCMG ครับ
มัน มันมันใจรถ
เอามาหลายมือปานใดเนี่ย
ใช่ป่ะครับ
นี่คันเนี่ย
เป็นหยังก่อน
เอามาหลายมือปานใดแล้ว
โอ้ออกมาประมาณแปดปีหรอบ่เสีย
อ๋อออกใหม่มาเลยมาครับเนี่ย
เป็นขั้นแรกของหนองบัว
เนี่ย
แมนครับในจังหวัดหนองบัวเป็นขั้นแรกออกใหม่ครับ
รถใหม่เลย โอ้
ออกใหม่เป็นหนี้เพิ่นดอก
เอ็กอี หนึ่งเออสองหนึ่งห้า ซี มันเป็นรุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดของมันเลยเป็นบ่หรือว่ามันมีรุ่นใหม่กว่านี้แล้ว
มัน
มีรุ่นใหม่กว่านี้ดิเนาะ
มันรุ่นใหม่มาอีกอยู่
เออ
อันนี้มันเป็นรุ่นเขาเปิดตลาด
โอ้รุ่นเนี่ย
ครับรถเปิดตลาด
แมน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 ว่าสิว่าจั่งซั่นมัน
เปิดตลาดเครื่องมันนี่ยังหกบีจียังนี่ล่ะ
ครับ
เครื่องมัน
อันนี้เครื่องอิหยังเนี่ย
เครื่องยี่สุกนะฮะ เดี๋ยวผมเบิ่งกุญแจ หกบีจียังนี่ล่ะ เดี๋ยวผมเบิ่งกุญแจเปิดให้ก่อน
ครับ
เครื่องนี่มันเป็นความมันเร็วได้เสียเงา
โมเมนต์ข้อมันเร็วมันวะ
บ่ครับ
โอ้โห
แกกัน
รถจีนครับผมกองอากาศโคตรใหญ่
ครับ เดี๋ยวเขาเปิด
อันคือมาบังทางลมมันไป รถจีนครับราคายังราคาไม่แรงนะครับ ปั๊มก็นี่เลยครับ น่าจะเป็น เค สาม วี ครับสำหรับปั๊ม รถยังแห้งกริกครับแห้งกิ๊ก ผ่านไป จากปีเราถามเราเบิ่งก่อนพอสองปีไป ปาดปาเล่ขับเองเลยวะ เขาแก่ขับเองเลยครับนี่ ลุยครับลุย สไตล์สายก็ไม่เยอะครับผม สายที่แพร control
อยากเปิดเครื่องให้เบิ่ง มันแม่นเพราะมันเร็ว มันอยู่กับผู้มักดอก
โอ้เป็นหก
อยู่ผู้
หกบีจีตัวนี้
เองครับ
อ๋อ
โอ้เปิดไปแล้ว
โอ้เปิดทางนั้นเดี๋ยวเครื่องมัน
ครับผมเปิดตรงนี้ครับ
โอ้ โอ้เครื่องหกบีจี
หกวีจีหนึ่ง หกวีจีหนึ่ง
หกบีจีหนึ่ง
จี อาร์พี
G จี อาร์ พี
จีศูนย์แปด
อ๋อ เครื่อง ไดเรกธรรมดาครับ ทนครับเครื่องนี้ทน บ่ท่านบ่ท่านเป็นหยังไงเทียนวะ
บัวครับไม่ได้เป็น
ตะพัดใส่มานี่
แม่นครับ
ใส่ดีอยู่
เกือบปีแล้วครับ
อ๋อ
ก็เป็นหยัง
เออ
ทางบริษัทก็ดูแลดีอยู่
ครับ
แปดพันชั่วโมง
เขามาเบิ้งมันได้ชั่วโมงหรอครับเนี่ย
ได้จะเข้าสองพันครับ
อ๋อสองพัน
ได้พันแปดพันเก้าร้อยนี่แหละ
เนี่ยผมมักถ้าเขาแลน
ได้ก่อน
แลนสายเทอร์โบแลนหยังคืองามแต่ว่าเนาะ
นี่ว่า
เออ สายเลดไหม
ครับผม เขาเฮ็ด
สายอินเตอร์มัน
กันกันกันมันดิ้นดิ้นยืดหยุ่นได้นะ
เออ
อันนี้มันจะยืดหยุ่นได้ดี
เบิ่งดู
ครับ
เบิ่งกัน
ออยบ่
ออยมันนี่ครับเขาสีห่างออกมาจากจากหม้อน้ำเนาะ
ครับผม
ห่างออกมาจากหม้อน้ำครับมันสี ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนี่
ประมาณสิบเส้นครับ
เออ
ประมาณสิบเส้น ประมาณช่วงนี้มันจะระบายลมเข้าได้
เออ
วันนี้เป็นตันไป
เออ
ก็จะบรระบายได้ดี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
หม้อน้ำก็ใหญ่
เออ
ออยก็ใหญ่
รถจีนครับ
ดีป่ะสัญญา
ฮะ
ดีป่ะ
ดีดี
ดีป่ะวะ
ดี
<laughs> เอาไปควบมันเร็ว
เออ ใส่ใส่ลองขับเบิ่งดูป่า
เอาไว้นั่นแหละ
งานเมาคืองานยังเนี่ย
สัญญาครับบ่
ครับสวัสดีครับ
เอาเลยครับเลย
เมาคือยังงานเมาบ่
ใส่เสียงธรรมดานี่ละ
เโอ้ เบิ่งดูครับปลาเล่โอ้ยกินเขา <laughs> โอ้ ยังวะ อ้าวโอเคครับ วันนี้ ซุปเปอร์ยาวครับผมจะพาลองขับ ซานี่ครับ เอ้ยไม่ใช่ซานี่ครับผมเป็น XCMG ครับ เป็นรุ่นรุ่นยังไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น ลองใหม่ล่าสุดครับผม ก่อนตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เร็วดีครับเร็วดี สู้แข็งก็โอเคนะครับ ได้ในระดับหนึ่งครับ ชอบมากเลยปุ้งกีนี่ ลักษณะ control ครับผมก็เป็นลักษณะแบบ แบบขยับเบาๆก็ก็ไปนะครับผมเป็นแบบ คล้ายๆกับโกเบโก้ครับผมสองร้อย เอส เค สองร้อยครับ ความนุ่มนวลจะ ไม่ค่อย อ่า balance ดีเท่าไหร่นะครับเป็นแบบ ขยับนิดเดียวมันไปครับแต่ว่าต้องอาศัยแบบเราขับความเคยชินแบบ แบบขับเร็วแต่นี่เรา แรกๆที่เรามาสัมผัสปุ๊บนี่เราจะสัมผัสได้ว่า เรากระดิก control นิดเดียวมันไปครับ ครับบ่ค่อยเข้ามือครับพี่น้อง อุ้มครับอุ้ม สู้แข็งก็โอเคครับ ปั๊มก็เออเครื่องก็เป็น อีซูซุนะครับ ส่วนปั๊มก็ เป็น น่าจะเป็น เค สาม วี ครับเท่าที่ผมดู หล่นแฟะเลยพี่น้อง หาหกตักหล่นแฟะเลย ครับปาเล่ครับ
รถหกล้อน่ะ
เอาอีกสั้นหนึ่งมันป่ะเนี่ย
ฮะ
ขุดลงอีกสั้นหนึ่งป่ะ
ครับ วนก่อน วนแล้วก็วนเอาลงมาอีกมันขึ้นบ่ไหว
เจ้
คนเราห้อดพืชหมดแล้วครับ
เออ
ฮอดพืชใต้ เดี๋ยววนซะก่อน
ฮอดหินไปฮอดหินตับไปนี่
ฮอดแล้วครับ
ฮอดแล้วมันป่ะ
ฮอดของแกนแล้ว
อืมเจาะบ่ลงแล้วมันน่ะมันเจาะบ่ลงแล้วป่ะ
ฮอดของแกนแล้ว ฮะ
มันเจาะบ่ลงแล้ววะน่ะ
เดี๋ยวนี้บนลงนอกจากเขาแช่น้ำไว้
เจ้
บังคับหลายอย่างมันหมด
<laughs>
แกนแล้ว
เออ
แต่ว่าเขาเอาน้ำใส่จ่อไหม ได้คือเก่า
อ่ะโอเคครับลงมาแล้วครับ ป๋าบอกว่าเขาจอดพักเที่ยงกันครับผม สำหรับป๋า ป๋าเล่เรากินเขาในรถเลยครับห่อเขาเราอยู่ในหันพร้อมเรียบร้อยเลย รถว่างแล้วก็นั่งกินไปนั่มอิ่มตลอดมันว่าป๋า
แม่รีบตลอด อยากหยังก็ซื้อในเซเว่น
<laughs> เออ เออ
อยากหยังก็ซื้อมาไว้
ปานในเซเว่นมันวะ นั่งกินเขาในแอร์ผมแล้ว
นั่งกับเขาได้แอร์
<laughs> โอ
เครื่องว่าได้ดับหรอครับ
้ เป็นครั้งแรกครับ ที่ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวได้มาทดลองขับ XCMG ครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับผม ก็สไตล์การขับก็คล้ายๆกับโกเบโก้ครับผม กับโกเบโก้พวกรุ่นสองร้อยทั่วไปพวก Mark X นะครับ สไตล์นะครับแบบ control จะรู้สึกว่าเร็วๆครับผมเป็นแบบ ติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอกหมายถึง
จัดงานในน้ำเนี่ยตัว
มันสั้นๆครับมันสั้นๆฮะ
ฮะ จัดงานในน้ำเนี่ย
ครับผม โปรโมชั่นหางานให้ปาเล่นะครับอืม ผู้ใดมีงานอยู่แถวหนองบัวก็ เอิ้นสั่งเลยครับผมเอิ้นได้สั่งได้เลยของปาเล่ทีมงานปอประภาครับ
โทรก็บอก
นี่ครับโคนโบมโคนบูมครับ โคนบูมนี่
โทรก็บอกมันไปน้ำแน่เบอร์โทร
ฮะ เบอร์โทรเบอร์หยัง
แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้า
สองหนึ่งเก้า หกสองเจ็ดศูนย์
ครับ
ของปาเล่ครับใครจะสั่งดิน ใครจะสั่งดินครับแถว ในเมืองครับหนองบัวลำพูสั่งป๋าได้เลยครับผม
ดาคุณพ่อก็รับได้
ขุดสาขุดคว้าง
ครับ
เบิกปลา
ครับ
ได้เบิดครับ
พวกน้องหน้าจัดได้
โคกน้องหน้าโคกกัน หน้าน้องก็ได้ครับ <laughs> หน้า อันหน้าทงหน่อยได้มั่งวะ
หน้าต้องน้อยไปว่าได้
<laughs> เฮ้ยแม่น
ว่า หน้าท้องน้อยไปว่าได้กินเขาอยู่ในกอง
บ่แม่น <laughs> บ่แม่นบ่แม่นไป มันลักไปเรื่อยอยู่บ่หน้าทงน้อย
ฮะ
มันไปเรื่อยอยู่บ่
ว่าว่าอย่างเงี้ยไป อีกว่าได้เครื่องยก
<laughs> หลีกให้ไวติ
อีกไม่ได้เครื่องยกไอ้นี่ไอ้นี่ยังเครื่องนึงก่อนผุนละ
<laughs>
ตรงนี้
โคนบูมก็เป็นคล้ายๆกับพวกฮิตาชิเนาะนี่พี่น้อง โคนบูมเป็นคล้ายๆกับพวกฮิตาชิ ทรงบูมนะครับคล้ายๆกับพวกฮิตาชินะครับ ทรง โค้งเรียวๆไป แต่ละยี่ห้อรูปทรงก็จะแตกต่างกันออกไปนิดนึงนะครับผม สำหรับ ตัวซานี่ครับซานี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็งอ งอเลยครับอันนี้จะ slope โค้งสวยครับ XCMG ครับ เอ็ก อี สองหนึ่งห้า ซี เอ็ก อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ จัดว่าโอเคครับจัดว่าโอเคโอ้
พาขยัน
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับกาแฟ
เอ่อกาแฟครับ
นบเพียวบะง่วง
<laughs> โอ้ย
ข้าวใต้ดินอยู่นี่แหละ
<laughs>
มีวาสนาจะเป็นเศร้าต้องคนตรงหน้าหน่อย
มันเห็นกล่องแล้วเพิ่นเว้าซื่อๆบุ มันหลังไมค์หลังไมค์บ่แม่นลักไปซาวดูอยู่บ่หน้าหน่อย
ก็ได้ไป
<laughs> บ่ได้ไปติ หน้าทงใหญ่บ่ยอมแม่นบ่
เออไปบ่ยอม
<laughs>
ไปบ่ได้หนีเยอะเออ หนีหนีหนีหลายเยอะจริงบ่ได้แล้ววะ
<laughs>
อดสาเอาอดสาเอาก็เลี้ยงแต่ช่วงนี้